สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่มยอดวิวของตัวนี้เปิดการเพิ่มยอดวิวได้รวดเร็วมากได้ค่ะสนใจค่ะคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ KNP Social นะคะ สามารถตรวจสอบบริการได้ตรงนี้กันก่อนนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะก็ขอข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ ย้อนกลับและเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มค่ะ หรือเป็น IG กันนะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้เดียวนะคะหมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิว Reels ก็จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะคะหมวดหมู่เพิ่มยอดวิวเองมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็น Reels นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ บริการด้านในค่ะมีอยู่หลากหลายบริการนะคะ เลือกกันไปได้เลยค่ะขอเลือกเป็นตัว 1 2นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวที่2นะคะ 1,000 วิวในราคาเรทราคา2 บาทเท่านั้นนะคะก็กดเลย ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสใช้บริการกันได้เลย เลือกวิดีโอ Reels กันได้เลยนะคะ ขอเลือกวิดีโอ Reels ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะยอดเดิม3,013นะคะ คัดลอก ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่100นะคะ ใส่กันไปสัก 2,000นะคะเรทราคา4 บาทเท่านั้นนะคะ ก็กดตรงหน้าฟ้าตรงนี้ ทางระบบนะคะได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ จากการนั่งรอนะคะ ก็ไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้ค่ะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละนะคะเลขออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนท่านใดมีปัญหาก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้ได้เลยค่ะ ในสถานะตอนนี้ค่ะ รอการเติมยอดเข้าการสั่งนะคะ เข้าไปดูแถบช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในแถบช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ เป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet และคริปโตนะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและคริปโตนะคะ ตัวนี้เงินโอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ตรงนี้เลยค่ะ ติดต่อแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้รับโบนัสถึง 5%นะคะซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ ดูได้ฟรีๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ โอนเงินเข้ามา เติมเงินเข้ามาเกิน 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนได้ฟรีๆเลยค่ะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ ในแถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดรับการคืนเงินมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกทั้งหมดนะคะ สามารถมาตรวจสอบยอดเงินคืนได้ที่หน้านี้เลยค่ะ มีการสั่งซื้อหลายรายการด้วยนะคะ บริการทั่วไปก็ทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในขณะนี้นะคะ ยอดวิว Reels ได้เพิ่ม นะคะ ก็ใช้เวลาทางระบบใจดีมากๆเลย บวกเพิ่มขึ้นมาด้วยเรทราคาก็ ลองไปเลือกดู นะคะ